มองไม่เห็นเลยมืด
มองไม่เห็น
อืม
ยื่นได้ไหมครับ ยื่นได้ไหมครับนี่ครับ ตากันนี่ขากันตาย
อ่ะแล้วไฟฉายอยู่ไหนไม่เอามา
อืม ไม่มีไฟฉาย
ได้หลงไป
ลืมใส่ท่อน้ำ
ใส่ท่อ
งานเข้าแล้วลืมใส่ท่อน้ำโอ้โหทำตั้งนาน
สีแดง
ใส่ไงนะแม่
ใส่ง่ายไหมล่ะทีนี้
สีขาว สีแดงนะ
สีแดง
ไม่เลี้ยวครับ
งานนอกแล้ว
ติดเนี่ยมันง่ามแต่ว่าอยากให้ไปกวนเขาเนี่ย
นี่ไงท่อตรงนี้
ไปทำไฟก็แล้ว
ทอง
เดี๋ยวเป็นแนวเป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วท่อนี้ไปไหนเนี่ย
ยังยัง
ได้หน่อยนะก็เห็น
เอาสั่งข้างล่าง
ถอดมาเองป่ะ
ช่างลงถอดแล้วก็ไม่ได้ใส่ ช่างลงอีกแล้ว ไหน ไหนมองไม่เห็นเลย เสียบอยู่ด้วยใช่ ไม่ได้
ไม่ได้ถอดใหม่
เขาก็จำ สายไฟใจมันอยู่แล้ว อ่า ชุดหนึ่งมีสิบดวงหกสิบแปด อ่า ยี่สิบดวงกับร้อยร้อยห้าสิบ สามร้อยไหม ไฟเดี่ยวไฟดี
มันจะเข้าแล้วเขา
ตัวนี้มันมีกาวในตัวมาหน่อยแม่เลย จริงเลยเอาไป
กาวมันอยู่ในตัว
โอ้กาวเหนียวใส่ เหนียว ตีหน้าเขายังบอก ครับ ดีน้ำแรงดันใส่ยางตรวจด้วย
ตอนแรกข่อยไปว่าสิสั่งนั่นล่ะแต่ที่นี่ข่อยเหลือเข้มตู้แหมข่อยก็เลยบ่ทันได้อยากสั่ง
แมวเดี๋ยวของนั่นเดี๋ยวร้อนนั่นต้องขาด ข้าวเดี๋ยวออกไป
แล้ว
เจ็ดตู้สองตู้
เราก็เลยไปเที่ยว ขากลับเสียอยู่นครสวรรค์
ต้องรับอยู่แล้ว
แล้วก็ซ่อม
เจ็ดยิ่งเที่ยว
ซ่อมระหว่างทางมา มา ดับสตาร์ทไม่ติด ซ่อมได้ขับมาดับอีก มาไม่ติดซ่อมอีกนี่ไงวิเคราะห์ปัญหา
ไม่เข้า
วิเคราะห์ง่ายง่าย
เข้ารูหรือเปล่าไม่เข้ารู
เดี๋ยวคนทำนี่แหละ
ขายรับประทานก่อน
ตัดแข้งขามันออกหมดแล้ว
ไม่มีที่ไว้ครับ
ช่างไม่ต้องใช้เครนหรอก ใช้หนีกำลังยกก็พอแล้ว
โอ้
ใส่กำลังมันวะ
กินก็กินว่ะ
กูเสียเย็นไปก่อน
นะ
อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหม
มันเปิดแล้วไหม
ไอ้ตัวเก่าที่พันเทปเยอะๆไม่ใช่ใช่ไหม
มันบ่เปิดเลยก็บ่
เอาเชฟผมไปไหนแล้ว
เอาเฉียวเมื่อไหร่ก้อนหนึ่งไง
เอาเชฟหาย
อืม เชฟหายนะไม่ใช่ชิปหาย
รอรอแล้ว
เชฟหาย
รอ
เอา
ไปก่อน
เอาคุณพี่มาลบโปรแกรมผมแล้ว
นะบันได
ใครลบ
เนี่ย
เพราะว่ามันลอง
คุณพี่ คุณพี่มาลบโปรแกรมผมแล้ว
ลองเล่นลองแรกหลุดลงใส่กลางถนน
เอาเปิด ไวไฟให้หน่อย โปรแกรมหาย อุ๊นิ่ง
ห้าร้อยห้าร้อย
ปัญหาปะ
ไอ้เจ๊
ลอง ก็จะเอา
รอบเท่าไหร่พันห้าเลยเหรอ
แปดร้อย
แปดร้อยเอา
นี่มัน
ได้ยินช่างหลงว่าพันห้า
จับ
ปกติ
พันห้ามันก็จะพาผมยกล้อเหรอ
เนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้ว
เอ่อ setting reset adapt
เนี่ยมาแล้ว
ไอ เอ ซี adapt โอ ทู โพสิก อะไรมาจากไหนอีกเนี่ย โพสิก number อะไรก็ไม่รู้ number num numero อี ซี ยูอะไรก็ไม่รู
ถือของกำลังนะ
้
อย่าอย่าทำเป็น อย่าทำมาเป็นจริงอย่าทำมาเป็นจริง
user
อยากเห็นตอนอยู่ห้องเนี่ย
เจอโปรแกรมของบราซิลไปนิ่ง
ใช่มันคือเดียวเดียว
ใช่มาก
ใส่โปรแกรมอะไรให้ผมอ่ะ
นะ
แกมใหม่
บาโปรแกรม
เสียรถมาเองก็
จี เอ็ม บราซิล
เอาเอาของ จี เอ็ม มาใส่เหรอ
บาโปรแกรม จี เอ็ม บราซิล รีเซ็ตให้
มีอยู่ร้อยล่าง
ตกไหมเปิดแอร์ตกไหมไม่ตกใช่ไหม
อืมไม่ตกนิ่ง ไม่กระดุกกระดิกเลย
อยู่พวกเรา
โอเครถปกติอ่ะ
สายตาก็นิ่งกิ๊กเลย
แต่มันจะมีอยู่คันเดียว
ไม่ได้ว่างไม่ได้ว่างไป
ขาเข้า เออก็บริวารไปบริษัทมาหาแค่เจ้า ตลอดเวลาอยู่รถมีเดียว
แล้วแต่เจ้า
หายบันทึกข้อมูลก็หายอ้อม
หืม อะไร
หายหมดเลย
หืม
หาย
อะไร